สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยสัปดาห์ที่เก้านะคะ หน่วยการเรียนรู้แม่จ๋าค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ เรามาฟังนิทานกันเลยนะคะ นิทานเรื่องพระคุณแม่ เรื่องวนิดาเสือเนียม ภาพเบญจมาศคำบุญมี สิบสองสิงหา เวียนมาบรรจบ ลูกขอน้อมนบ เคารพบูชา เป็นวันสำคัญ รู้กันถ้วนหน้า เฉลิมพระชนมพรรษา พระราชินี พระแม่ทรงห่วง ปวงชนทุกที่ แนะนำสิ่งดี ชี้ทางฝึกฝน ศูนย์ศิลปาชีพ ช่วยชีพปวงชน เพื่อไทยทุกคน จะได้ทำกิน พระคุณของแม่ ทดแทนไม่สิ้น แม่ของแผ่นดิน ทรงพระปรีชา เริ่มแรกกำเนิด ก่อเกิดกายา เก้าเดือนรอมา ลืมตาดูโลก อุแว้อุแว้ แม่คลายหายโศก นับว่าเป็นโชค ลูกคลอดปลอดภัย น้ำนมมารดา กลั่นมาจากใจ ทุกหยาดหยดไซร้ ชื่นใจลูกจริง แม่ทนุถนอม ยอมทนทุกสิ่ง ไม่เคยทอดทิ้ง ยุงมิให้ตอม เมื่อยามลูกหลับ แม่ก็ขับกล่อม ปราณีโอบอ้อม ไม่ยอมห่างไกล แต่เล็กจนโต แม่โอ๋แม่ให้ ประสงค์สิ่งใด เว้นแต่ดาวเดือน ให้การศึกษา ก้าวหน้าเสมือน ทัดเทียมเพื่อนๆ ไม่น้อยหน้าใคร นับแต่วันนี้ ลูกจะใส่ใจ ดูแลชิดใกล้ ให้แม่สุขสม จะขอเชื่อฟัง คำที่อบรม ให้แม่ชื่นชม ลูกเป็นเด็กดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถิตในโลกนี้ คุ้มครองชีวี แม่มีสุขเอย
ท้ายคลิปนี้นะคะ ในวันแม่นะคะ สิ่งที่เราสามารถนำมาไหว้แม่หรือผู้มีพระคุณได้ก็มีดอกมะลิสีขาว หรือไม่ก็พวงมาลัยนะคะ คุณครูรบกวนผู้ปกครองนะคะ ส่งคลิปน้องไหว้แม่ กลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ